กราบสวัสดีครับนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับและพี่น้องที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมอ้วน อาร์ พี นะครับเพจ วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยและหลวงพ่อพัดแท้ทุกรายการบายอ้วน อาร์ พี นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว เหรียญที่โดนมองข้ามไป นะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเป็นเหรียญรุ่นอะไรแล้ว ทำไมผมถึงบอกว่ามองข้าม นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับคือเหรียญรุ่นนี้ครับ มงคลบารมี นะครับเศรษฐี เก้าสิบเก้าครับ นะเป็นเหรียญหน้ายักษ์หลวงพ่อพัดรุ่นแรกที่ทำออกมา ในหนึ่งลังในรายการลุ้นโชคมีเนื้อเงินถึงสามเหรียญ นะครับและร้อยรายการไม่มีเหรียญไหนซ้ำกันเลยสักรายการเดียว นะครับอันนี้คือรายการที่หนึ่งเนื้อเงินลงยาแดงขอบน้ำเงินครับ เลขโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับมีไก่อยู่ด้านหลังด้านล่างอันนี้คือเนื้อเงินลงยาคุ้ยพื้นแดงขอบน้ำเงินยาจีวร นะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้ ผมบอกได้เลยว่า ต้องตับตามองนะครับใครที่เทราคาไป นะครับใครได้มาถูกๆเก็บไว้เถอะครับนะปีหน้าฟ้าใหม่ ราคามาแน่นอนครับนะ แล้วมีพิเศษ ก็คือ นะครับในหนึ่งลังจะมีเนื้อนี้เป็นเนื้อพิเศษมานะครับแบ็คโรเดียมสามสีครับ นะอันนี้คือแบ็คโรเดียมดำทอง นะครับแบ็คโรเดียมเงินครับแล้วก็ชุดหนึ่งเนี่ยนะครับแบ็คโรเดียมหน้าครับเป็นแบบนี้ นะครับเป็นเหรียญหน้ายักษ์ของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนครับ นะ เหรียญรุ่นนี้ ผมบอกได้เลยว่าผู้สร้างทำสวยมากครับนะทำดีมากพี่ นะแต่นะครับมาโดนพวกพ่อค้านะครับสายไลฟ์สด นะครับทำให้ราคามันพังลงไปครับ นะเป็นแบบนี้พี่ดูดินะครับเหรียญสวยๆ นะแต่ว่าเอามาเทราคากันจนน่าเกลียดจนทุเรศครับ นะต้องใช้คำนี้ นะครับนะแต่ ผมบอกได้เลยปีหน้าฟ้าใหม่พี่จับตาดูเหรียญรุ่นนี้กันไว้ได้เลยครับ นะสำหรับผมหนึ่งลังผมเปิดเองทั้งหมดหนึ่งร้อยองค์ นะครับเปิดเองทั้งหมดครับนะผมไม่กลัวนะจะได้ราคาไม่ได้ราคาผมชอบเหรียญแบบนี้ นะครับเหรียญสวยนะสำหรับเหรียญนี้ในหนึ่งลังจะแถมซองนี้มาครับ นะเป็นรายการแถมแจกยกลังนั่นเอง นะครับเป็นเหรียญรูปไข่รุ่นมงคลเศรษฐีบารมีเก้าสิบเก้า นะครับหลวงพ่อพัดปุญญกโมวัดห้วยด้วน เนื้อกระไหลทองลงยาเจ็ดสีเจ็ดวันนะแถมยกลังมงคลเศรษฐีนะครับในหนึ่งนี้มีพระเจ็ดองค์ต้อง จองพระหนึ่งลังเท่านั้นนะครับถึงจะได้ชุดนี้หนึ่งชุดไม่มีในรายการลุ้นเนื้อนะครับ นะครับฝากไว้ด้วยพี่นะกับเหรียญรุ่นนี้นะครับอันนี้เนี่ยดูดิพี่นะเนื้อล่างๆยังสวยเลยครับอันนี้พวกเป็นเนื้อตะกั่ว นะครับมีตะกั่วปีกเครื่องบินนี่นวะเก้ารอบครับน่ามาดูครับ นะนวะต่อเก้ารอบแบบนี้ครับนะรายการที่เก้า นะแล้วก็มีพวก สาม เค นะครับ สาม เค ลงยาแบบนี้สวยๆ นี่ครับนะ สาม เค นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ นะด้านหลังเป็น สอง เค แบบนี้ นะครับลงยาสวยๆอันนี้คือ สาม เค เปลือยไม่ลงยา นะครับคือ สาม เค เปลือยไม่ลงยาโอเคครับนะสำหรับคลิปในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนมากอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยครับนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวรุ่นต่อไปเรื่อยๆนะครับฝากไว้ด้วยครับนะกับ ช่องอ้วน อาร์ พี Official นะครับนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับติดตามผมได้ที่นะครับ Facebook นะครับวิสิตสุขปราการนะครับหรือเพจวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัดแท้ทุกรายการบายอ้วน อาร์ พี นะครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยอันนี้เป็นคลิปคลิปสดนะผมไม่ได้ตัดต่อนะครับกำลังฝึกอยู่กำลังฝึกอยู่นะครับนะรบกวนด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับขอบพระคุณครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย